เดือนกันยายนในไทยเราไม่มีวันหยุดเลยนะคะ เดือนนี้ทำงานกันเต็มที่แต่ว่าที่ประเทศจีนค่ะ
ครับผม
ปลายเดือนกันยายนเขามีวันหยุดยาวนะคะ แล้วก็ปีนี้พิเศษกว่าทุกปี เพราะว่าตรงกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ด้วยชาวจีนก็เลยมีวันหยุดยาวถึง 12 วันนะคะเขาก็วางแผนที่จะท่องเที่ยวพักผ่อนกัน จนทำให้ตั๋วรถไฟค่ะกว่า 100 ล้านใบขายหมดใน 8 วันค่ะ บริษัท China State Railway Group จำกัดค่ะ บริษัทด้านการเดินรถไฟของจีน เผยว่ามีการขายตั๋วรถไฟนะคะมากกว่า 100 ล้านใบค่ะ หลังจากที่เปิดขายไปเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา คาดว่าผู้เดินทางจะเริ่มแน่นเลยนะคะ ตั้งแต่ 27 กันยายนไปจนถึง 8 ตุลาคมค่ะ วันหยุดยาวในจีนปีนี้นะคะมี 12 วัน ตรงกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นวันที่ 29 กันยายน นับเป็นเทศกาลทางจันทรคติของจีน โดยปกติก็จะมีการนัดพบกันค่ะ เพื่อเพลิดเพลินกับการชมพระจันทร์เต็มดวง และรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ ซึ่งหยุดต่อเนื่องกับวันชาติจีนค่ะ ซึ่งปกติผู้คนก็จะเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนกันอยู่แล้วค่ะ
คนจีนจะไปไหนกันบ้างนะครับ คาดว่าจุดหมายยอดนิยมเนี่ยจะเป็นเมืองหลวงอย่างปักกิ่ง ศูนย์กลางเศรษฐกิจเซี่ยงไฮ้ กวางโจวทางตอนใต้ของจีน และเทศบาลเทียนจินทางตอนเหนือ รวมไปถึงเมืองหางโจวในมณฑลเจ้อเจียง ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม ก็เป็นตัวเลือกยอดนิยมของผู้คนที่ประเทศจีนเช่นกันครับ
ค่ะการรถไฟจีนนะคะกล่าวว่าจะเพิ่มจำนวนเที่ยวการเดินทางค่ะ โดยเพิ่มรถไฟโดยสารสายตรง 320 ขบวนเลยนะคะสำหรับช่วงเร่งด่วนค่ะ และเพิ่มความจุที่นั่งผู้โดยสารรายวันร้อยละ 18.5 ด้วยนะคะ คาดว่าผู้เดินทางจะมากกว่าปี 2019 หลายเท่าตัวเลย แล้วก็ประกอบกับนโยบายของภาครัฐด้วยนะที่วีซ่าฟรี
ครับผม
นะคะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวกระตุ้นนะให้อยากมาเที่ยวไทยมากขึ้น ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ